เรื่องเล่าผี ตอน ส่องหนูพุกไปเจอผีโพง เรื่องราวที่พี่น้องกำลังจะได้ฟังกันต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ที่คุณฉลองชัยหรือว่าคุณนัทเคยได้ไปพบเจอมาเมื่อสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่น โดยคุณนัทได้เขียนมาเล่าว่า สวัสดีครับพี่น้องชาวเรื่องเล่าผีหลอนทุกท่าน สำหรับเหตุการณ์แปลกๆเหนือธรรมชาติที่ผมเคยได้ไปพบเจอมานั้นมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วครับ ตอนนั้นผมอายุสิบแปดปีพอดี คือหมู่บ้านที่ผมได้อาศัยอยู่นั้นเป็นหมู่บ้านเดียวที่ตั้งห่างไกลออกมาจากหมู่บ้านอื่น ซึ่งหมู่บ้านที่อยู่ใกล้สุดน่าจะอยู่ห่างออกไปสักราวๆห้ากิโลเมตร คือหมู่บ้านของผมนี้จะมีทำเลติดกับป่าไม้แทบจะทุกทิศทางแต่ก็มีถนนทางหลวงตัดผ่านหมู่บ้าน ผู้คนก็ปลูกบ้านอยู่สองฝั่งถนน คือตอนนั้นฝนค่อนข้างจะแล้งน้ำตามร่องเหมืองหรือทุ่งนามันจะมีน้อย แล้วอยู่มาคืนหนึ่ง พ่อก็ชวนผมไปเป็นเพื่อนที่ทุ่งนาด้วย ซึ่งผมกับพ่อก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กันไป พอไปถึงที่หมายพ่อก็บอกให้ผมรออยู่ตรงเถียงนา แล้วพ่อก็แบกจอบเดินไปที่ฝายกั้นน้ำเพื่อจะระบายเอาน้ำมาเข้านาตัวเอง แล้วคืนนั้นมันเป็นคืนที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ผมเลยออกมายืนแหงนหน้าดูดาวที่ข้างเถียงนา แต่แล้วผมก็ได้เห็นวัตถุบางอย่างที่ลักษณะของมันเป็นลูกกลมๆมีแสงสีส้มสีขาวสีชมพูขนาดประมาณลูกบาสเกตบอล มีอยู่ประมาณสี่ห้าลูกกำลังลอยไปลอยมาอยู่ห่างจากตัวผมไปสักราวๆห้าสิบเมตรและสูงจากพื้นประมาณสามสิบเมตร ผมเห็นอย่างนั้นก็เลยวิ่งกลับไปที่เถียงนา นั่งรอจนพ่อเดินกลับมา ซึ่งลูกไฟปริศนาดังกล่าวมันก็ได้หายไปแล้ว ผมก็เลยถามพ่อไปว่า พ่อเคยเห็นวัตถุบางอย่างที่มันเป็นลูกกลมๆขนาดประมาณลูกบาสเกตบอลลอยอยู่บนท้องฟ้าบ้างไหม พ่อก็บอกผมว่า เคยเห็นและเห็นบ่อยด้วย มันคือแก้วล่อฟ้า พ่อพูดทิ้งไว้เพียงแค่นั้นและผมก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ ด้วยความรู้สึกค้างคาใจ วันต่อมาผมเลยชวนเพื่อนไปที่ทุ่งนาแห่งนั้นอีก ซึ่งผมได้ทำทีชวนเพื่อนว่าจะไปดักยิงหนูพุกกัน เพราะถ้าบอกไปตรงๆแล้วล่ะก็เพื่อนผมมันคงไม่กล้าไปแน่ๆ คือเมื่อก่อนโน้นกฎระเบียบในเรื่องของการพกปืนแก๊ปนั้นยังไม่เข้มงวดมากนัก คนในหมู่บ้านก็สะพายปืนกันไปมาเพื่อเข้าป่าไปล่าสัตว์ แล้วเพื่อนผมก็ตกลงว่าจะไปด้วย ตอนเย็นวันนั้นพวกผมก็เลยเอาข้าวเปลือกไปโรยไว้เป็นจุดๆเพื่อใช้ล่อหนูพุกให้มากินนั่นเอง เสร็จแล้วพวกเราก็กลับมาบ้านเพื่อรอเวลา ค่ำนั้นเราก็ออกจากบ้านกันตอนประมาณสองทุ่มโดยขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันไป พอไปถึงที่หมายเราก็แยกกันเดินส่องไฟไปตามจุดที่ได้เอาข้าวเปลือกมาโรยไว้เมื่อตอนเย็น ผมกับเพื่อนก็เดินตามแนวตลิ่ง ข้างล่างก็จะเป็นน้ำห้วยซ่าน พอดีผมเดินส่องไฟไปเจอหนูพุกตัวใหญ่ ก็เลยใช้ปืนแก๊ปยิงเข้าไป คือระยะที่ห่างประมาณหกเมตรนั้นผมไม่น่าพลาด แต่พอยิงเสร็จแล้วรีบเดินเข้าไปดู มันกลับมีแต่รอยเลือด ไม่เจอตัวหนูพุกแต่อย่างใด ส่องไฟหาอยู่ตั้งนานก็ไม่เจอ ผมเลยเดินผละออกมาจากตรงนั้น แล้วมายืนยัดปืนแก๊ปเพื่อเตรียมพร้อมที่จะยิงต่อไป พอผมเดินส่องไฟไปอีกเพียงแค่ไม่กี่ก้าว ก็ไปเจอเข้ากับกบที่ตัวใหญ่มาก ตัวมันทั้งใหญ่ทั้งยาวอย่างผิดธรรมชาติ ผมเองก็ไม่เคยเห็นกบที่ตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ก็นึกในใจว่าถ้ายิงได้ก็คงจะดีไม่น้อย หนูพุกไม่ได้ ก็ยิงเอากบตัวใหญ่นี่แหละ พอผมยกปืนขึ้นประทับบ่าแล้วเหนี่ยวไก แต่ปืนกลับยิงไม่ออก ผมเลยเปลี่ยนแก๊ปใส่เข้าไปใหม่ มันก็ยังยิงไม่ออกอีกเหมือนเดิม กบยักษ์ตัวนั้นตกใจก็เลยกระโดดลงน้ำไป ด้วยความเสียดาย ผมเลยส่องไฟฉายไปทั่วคุ้งน้ำ แต่ก็ไม่มีวี่แววของกบตัวนั้นแล้ว ผมเลยหันหลังจะเดินกลับ ทันใดนั้นเอง มันก็มีแสงสว่างเจิดจ้าขึ้นมาจากผิวน้ำ ผมเลยหันกลับไปมองดูดีๆอีกรอบ คราวนี้แม่น้ำบริเวณนั้นกลับสว่างไสวไปทั่ว ผมเลยยืนนิ่งๆ ดับไฟฉายทันที แล้วมันก็มีวัตถุสีส้มที่สว่างจ้า ขนาดกว้างประมาณหนึ่งวา มันได้ลอยขึ้นมาจากน้ำ ห่างจากจุดที่ผมยืนไปแค่ประมาณห้าเมตรเท่านั้น ซึ่งนับว่าใกล้มากๆเลยล่ะ มันค่อยๆลอยขึ้นช้าๆผมเองก็มองตามจนตาแทบไม่กระพริบ พอมันเริ่มลอยขึ้นจนเลยจากระดับหัวของผมไป มันก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม และจากที่ตอนแรกมันมีแค่ลูกเดียวมันก็เพิ่มจำนวนเป็นสองลูก มันลอยสูงขึ้นสูงขึ้น แล้วพุ่งไปที่ต้นไม้ขนาดใหญ่บนภูเขา ผมก็เลยรีบเดินจ้ำอ้าวไปหาเพื่อน แล้วถามว่าเมื่อกี้เอ็งเห็นอะไรแปลกๆบนท้องฟ้าไหม แต่เพื่อนกลับบอกว่าไม่เห็น ผมก็เลยไม่ได้ถามอะไรมันต่อ จากนั้นพวกเราก็เลยเดินไปด้วยกัน ส่องไฟเดินตามทุ่งนาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเดินไปถึงจุดที่เพื่อนได้เอาข้าวเปลือกวางกองไว้ให้หนูเข้ามากิน ก็เห็นว่ามันมีหนูพุกตัวเคืองกำลังอร็ดอร่อยอยู่กับข้าวเปลือกกองนั้น ทีแรกเพื่อนผมจะยิงแต่ผมก็ตบไหล่เพื่อนเบาๆแล้วกระซิบบอกว่าปืนผมเป็นอะไรไม่รู้มันยิงไม่ออกผมก็เลยขอเพื่อนยิง ซึ่งพอผมเอาปืนของเพื่อนมาเหนี่ยวไกก็ปรากฏว่ามันยิงออกครับ แล้วผมก็ยิงโดนหนูพุกเข้าที่หัวเลย จากนั้นผมก็เดินไปเอาหนูตัวนั้นมาให้เพื่อน แต่เพื่อนกลับยืนนิ่งๆพอผมเรียกชื่อมัน มันก็บอกว่าลองมองอะไรตรงนั้นสิ ผมเลยกวาดไฟฉายส่องไปข้างหน้า ก็พบว่ามันมีใครคนหนึ่งอยู่ตรงนั้น ผมเลยบอกเพื่อนว่า คงเป็นชาวบ้านที่เขามาเอาน้ำเข้านาละมั้ง แต่เพื่อนกลับบอกว่าไม่น่าจะใช่ ด้วยความข้องใจพวกผมเลยส่องไฟฉายสองดวงไปยังจุดเดียวกัน ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งก้มๆเงยๆอยู่ตรงนั้น ตอนนั้นพวกผมก็นึกสงสัยว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะก็เลยส่องไฟดูบริเวณรอบๆตัวของผู้ชายคนดังกล่าว ซึ่งพวกผมก็พบว่ามันมีวัตถุบางอย่างที่สะท้อนเข้ากับแสงของไฟฉาย เมื่อมองดูดีๆแล้วก็เลยรู้ว่ามันเป็นมีดดาบโบราณที่ยาวมากคมมีดนั้นวาววับเลยล่ะ เมื่อกลับมาส่องไฟดูตรงผู้ชายคนนั้นอีกรอบ จู่ๆเขาก็เงยหน้าขึ้นมา บริเวณดวงตาและใบหน้าของเขานั้นออกเป็นสีแดงเรืองๆที่ปากของเขาก็กำลังคาบปลาตัวเขื่องเอาไว้อยู่จนมีเลือดไหลเป็นทางออกมาจากปาก ผมกับเพื่อนเลยหันมองหน้ากัน จากนั้นก็วิ่งเตลิดหนีไปคนละทิศคนละทางทิ้งมอเตอร์ไซค์ไว้เลยครับคืนนั้น ส่วนปืนแก๊ปนั้นก็ไม่รู้ว่าเอาไปหลุดมือตกไว้ตรงไหน กางเกงและเสื้อไปเกี่ยวกับกิ่งไม้จนขาดแหว่งหลายรอยเลยล่ะครับ พอผมวิ่งมาถึงบ้านก็เลยมาเล่าให้คนที่บ้านฟัง และตอนสายๆของอีกวันโน่นเลยครับที่ผมได้กลับไปเอารถมอเตอร์ไซค์ที่กลางนา แล้วนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาผมก็ไม่เคยไปล่าสัตว์หรือหาส่องอะไรในตอนกลางคืนอีกเลย ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมเคยได้ไปพบเจอเมื่อครั้งเยาว์วัยมันก็ยังคงค้างคาใจผมมาจนถึงทุกวันนี้ว่าแท้ที่จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณ เรื่องราวลี้ลับหลอนๆจากคุณนัทด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องลี้ลับเรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ